สวัสดีครับ คลิปที่แล้วผม สอนว่าผมแนะว่าจะจำได้โดยวิธีไหนก็คือการคัด 10 16 ครั้ง 21 ครั้ง แล้วแต่ความจำของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วทำไมถึงไม่ต้องท่อง ทำไมถึงไม่ต้องท่อง ลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้า คุณท่องศัพท์ได้ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยในมือผมนี่ประมาณ 450 คำ กริยาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ประมาณ 150 คำ พอเป็น 3 ช่องปั๊บมันก็ 450 คำ เห็นไหมครับ 450 คำ แล้วถึงเวลาใช้จริงๆ เราจะใช้ยังไง เราจะใช้ยังไง แล้วในฝรั่งเขาทำไมเขาถึงจำได้ อ๋อเขาไม่ได้ท่องอะฮะ ฝรั่งเกิดมาไม่มีใครท่องคำพูดหรอกครับ เราพูดภาษาไทยเรายังไม่เคยท่องคำพูดเลย นะครับ เราไม่เคยท่องคำพูดเลย เพียงแต่ว่าเราทำซ้ำๆ repeat replay ทำซ้ำๆ พูดคำเดิมๆ ตอนเด็กๆพ่อกับแม่จะสอนให้พูดคำเดิมๆ มัมมัมป๊าป๊าม้าม้าม้าอะไรเงี้ย เด็ก ก็จะจำได้เขาพูดคำเดิมๆ หลักการเช่นเดียวกันครับ หลักการเช่นเดียวกันก็คือว่า ถ้าทุกคนจำโครงสร้างมันได้แล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเอาพูด ทีละคำทีละคำพูดไปก็จะจำได้นะครับ ไม่ใช่ท่องนะฮะพูดไปในประโยคเดิมเหตุการณ์เดิม พอเจอเหตุการณ์เดิมๆปั๊บเราก็จะรู้ว่าต้องพูดอะไร เด็ก ก็เช่นเดียวกันนะครับทำไมเขาพูดภาษาพูดได้เกิดมาถึงพูดได้ ก็ถ้าเจอเหตุการณ์เดิมๆเรื่องเดิมๆเขาก็จะพูดอ๋อคำเดิม เช่นนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราท่อง ศัพท์มารอ 450 คำ เราไม่เจอเหตุการณ์นั้นอ่ะ เอ๊พอไปเจอเหตุการณ์นั้น เราจะนึกไม่ออกว่า 450 คำเราจะเอาคำไหนมาใช้ เราจะเอาคำมาใช้ ใช้กับอะไรใช้ยังไงเห็นไหมครับ ยิ่งถ้าจำโครงสร้างไม่ได้เนี่ย มันแต่งเป็นรูปประโยคไม่ได้ มันจึงมีวลีที่ไปที่มาว่า อ๋อ เวลาพูดไม่ต้องใช้คำไม่ต้องใช้ไวยากรณ์ไม่ต้องใช้ grammar ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าจำ grammar ไม่ได้ไง เห็นไหมครับว่าจริงเขาพูดจริง เขาบอกว่าเวลาพูดไม่ต้องใช้ grammar เพราะว่าจำ grammar จำไวยากรณ์ไม่ได้ เขาถึงไม่ใช้ แต่ เอาแล้วฝรั่งเวลาพูดเขาใช้ grammar ไหม เขามี accent ช่วยในการสร้าง ประโยคว่าประโยคนี้มันจะอยู่อะไร อย่างเช่น เขาพูดขับศัพท์เดิมอย่างเงี้ยครับ answer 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 เห็นไหมครับ มันจะต่างกันเลยเขาจะใช้ accent ช่วย อันนี้ accent แบบไทยๆของผมนะ ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ว่าถูกต้องนะครับ อันนี้ผมพูดเป็นตัวอย่างให้ฟังว่า answer นี่คือ ที่เป็น simple พอเป็น perfect as เห็นไหมครับ มันก็จะมี ed เข้ามาด้วย ed เข้ามา ทีเนี้ยพอเขาใช้ accent เข้ามา เขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง grammar มาประคับประคอง เพราะเขาจะรู้กันว่า อ๋อ ใช้ ed เข้ามามันต้องคือ perfect เห็นไหมฮะ นี่คือหลักการของฝรั่ง ไม่ใช่บอกว่า อ๋อ เวลาพูดภาษาพูดเขาไม่ต้องใช้ grammar คนไทยนะฮะที่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ฝรั่งแน่นอน ที่พูดอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคนไทยล้วนๆแหละที่พูดบอกว่า อ๋อ เวลาพูดกันไม่ต้องใช้ grammar หรอก เจ้าของภาษาเขาไม่พูดอย่างนี้ครับ เพราะเขาใช้ accent ในการนำพาแต่ละประโยคว่าประโยคนั้นประโยคอะไร Thinking เห็นไหมครับ เขาตัดคำว่า are you thinking คุณกำลังคิดอะไรอยู่ What are you thinking เขาบอก thinking เขาขึ้นเสียงสูง เขาขึ้นเสียงสูง ถ้าคุยกันสองคนเขาก็ถามคนคู่สนทนาเขาว่าเฮ้ยคุณคิดอะไรอยู่ แต่เขาไม่มีคำว่า you are you what are you เขาใช้ว่า thinking เห็นไหมฮะ ก็ถูกตรงตามที่พูดเลยว่า อ๋อ เวลาภาษาพูดกันไม่ต้องใช้ grammar ไม่ใช่ไวยากรณ์ ไม่ผิดไม่เพี้ยนเลย ถูกต้องเลย แต่เขาใช้ accent ในการนำพาสื่อสาร ว่าประโยคนั้นมาอยู่ตรงไหน แล้วตัดอะไรออกไปครับ เอ๊ะแล้วเราอ่ะแล้วเรามาเรียนเราจะเราก็ต้องแม่นต้องมีบ้างนะครับ โครงสร้างพื้นฐานอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันจำเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมี เราต้องรู้ รู้แล้วเราจะใช้ยังไงครับ ถ้าจับโครงสร้างได้ อย่างเช่นผมบอกว่าในการตั้งคำถามให้เอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธาน ถ้าถามด้วยเหตุหรือผลให้เอาWH ทั้ง 7 และ how วางข้างหน้ากริยาช่วยอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ แค่เนี้ยเราก็รู้แล้ว ถ้าเราถามเต็มเต็มเต็มแบบ grammar ไปเต็มเต็มเขารู้เรื่องไหมโห ยิ่งกว่ารู้เรื่องอะฮะทำไมเขาจะไม่รู้เรื่องเขาจะเป็นเจ้าของภาษา เกินคำว่ารู้เรื่อง เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของภาษานะครับไม่เขาเป็นเจ้าของภาษาเขารู้เรื่อง คนไทยเราจะรู้เรื่องไหมถ้าคุยเอ้ยอย่างเงี้ยเราคุยคนไทยจะรู้เรื่องไหมถ้าคู่สนทนาการของคุณน่ะเข้าใจ grammar เหมือนกันก็จะรู้เรื่อง แต่ถ้าคู่สนทนาของคุณน่ะไม่เข้าใจ grammar เหมือนกับคุณน่ะจะไม่รู้เรื่อง จะไม่รู้เรื่อง ยกเว้นคนที่เก่งการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษแล้วคนไทยเก่งเก่งการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ย เราพูดอะไรไปเขาก็รู้เรื่อง เพราะเขาชำนาญอยู่แล้ว เขาชำนาญการใช้เขาใช้ประจำเขารู้อยู่แล้ว เขาฟังออกว่าคุณพูดว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเอ๊ะทำไมทำมาจะ100คลิปอยู่แล้ว ตอนนี้คลิปที่ 87 88 แล้ว ไม่เห็นผมบอกไม่เห็นเลยคลิปไหนผมบอกว่าให้ท่องศัพท์ไม่ครับ เพราะผมเชื่อเรื่องการจำโครงสร้างจำโครงได้ แล้วเราก็เอาศัพท์มาใส่ I กับ T แค่นั้นน่ะ13 ประโยคนี่เปลี่ยนแค่ I กับ T เนี่ย13 ประโยคดูเหมือนเยอะนะครับ แต่เปล่าหรอกเปลี่ยนแค่ I I ก็คือ ที่ผมทำเป็นตัวอย่าง I I ก็คือ walk กับ go walk กับ go ที่ eat กับ study เห็นไหมครับ แค่ 2 อย่างก็คืออยู่ในชุดเนี้ย150คำชุดนี้เป็น I อันนี้อาจจะเป็น I หรือเป็น go นี่ผมไม่ได้แยกนะ เป็น I หรือว่าเป็น I หรือว่าเป็น T นะครับ เป็น I หรือเป็น T ก็ไม่ต้องไปแยกเสียเวลาแยก เราจะใช้ไหนเราก็ใช้เลย เพราะ complement ของมันบังคับว่ามันต้องใส่ให้เป็น complement ให้สมบูรณ์ให้สวยงาม I มันก็ต้องมี complement T มันก็ต้องมีกรรมเห็นไหมครับ หลักการมันอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่งเราไม่มีใครพูดแบบไม่จบประโยค มันก็ต้องพูดให้จบประโยคเห็นไหมครับ ธรรมชาติคนนะไปไหนคุณจะไปไหนเห็นไหมครับ อันเนี้ยไม่ต้องเป็นคำถามก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่ต้องมีกรรมแต่เป็น complement เรียกว่าอะไรไม่ต้องเราไม่รู้ว่าเขาไปไหนอะเป็น question เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหน มันก็ลอยๆมาเป็น I พอเป็น T ไปโรงเรียนเห็นไหมครับ โรงเรียนก็เป็น complement ก็ไม่ได้เป็นกรรม เห็นไหมครับ มันก็สอดคล้องกันนะครับ โดยอัตโนมัติของมันครับ เอาล่ะ ถ้าเราจำหลักนี้ได้แล้วนะครับจำนี้จำนี้จำนี้หลักนี้ได้แล้ว แล้วพอมาเจอ 3 ช่องที่ผมบอกว่าเอ๊ะตัวนี้ผมทำไว้แนวนี้จะมันจะเข้าใจได้ไหมนะครับ ก็เหมือนตัวนี้ปกตินะครับ ตัวนี้อยู่ใน Google ผมก็ไปหามา ผมก็พิมพ์คำว่ากริยาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็มาก็ปกติแล้วก็แปลได้หมดแล้ว แต่เอามาจริงเราใช้ไม่ได้ เพราะเอามาตอนนี้อันนี้เอามาตั้งนานก่อนที่จะมาเรียนอันนี้นะครับ เพราะเราก็อยากจะเรียกว่าศึกษาเพื่อจะหาวิธีการที่จะพูดให้ได้ อยากพูดให้ได้นะครับ ตอนนั้นยังไม่รู้จักอาจารย์สมคิด ยังไม่คุ้นเคยกันนะครับ ก็เลยเล่นกีฬาด้วยกันแต่ไม่คุ้นเคยกัน ก็เอ๊ะไปหามาเพื่อจะหาวิธีพูดให้ได้นะครับ แต่พอมาเจอท่านอาจารย์สมคิดบอกไม่ใช่ ไม่ต้องท่องหรอก จับโครงสร้างให้ได้ แล้วก็เอาโครงสร้างมาใส่ไปทีแค่สองคำเอง อยากจะพูดว่าอะไรท่านก็ต้องนึกกริยาคำนั้น อยากจะคำว่าไปเหรอ go เห็นไหมครับ go went gone มันก็จะมาทันที อะไรอย่างเงี้ยอยู่เราก็เลือกใส่ประโยคเอาว่าจะประโยคชั้นไหนperfect continue โทษทีนะครับ simple continue perfect perfect continue ก็ว่าไป เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นวิธีการสอนซึ่งไม่ตรงกันในโรงเรียนหรอกครับ ไม่มีในตำราเรียนหรอกเอ้า <laughs> ไม่มีตำราเรียนมั่วเปล่าผมไม่ได้สอนในตำรา ผมไม่หยิบตำราเรียนของโรงเรียนมาสอนนะครับ อันนี้ผมไปเรียนมากับท่านอาจารย์สมคิด ท่านอาจารย์สมคิดให้มา ผมก็มาเขียนเพื่อจะให้ลูกสร้างความเข้าใจให้กับลูกว่าเฮ้ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมันสำคัญตรงไหนนะ ที่มันไปกันไม่ได้อะทำไมใครมันก็ติดใครเรียนมาก็ติดจบปริญญาตรีกันหลายคน แต่ก็ติดกันทุกคนทำไมสอนต่อไม่ได้ ผมก็กับท่านอาจารย์สมคิดก็จะเปลี่ยนแนวใหม่ก็คือว่าอ๋อสอนยังไงก็ได้ ไม่ต้องไปอิงตำราหรอกแต่ทำให้เด็กเข้าใจได้สามารถเข้าใจได้แล้วก็อธิบายต่อได้ อธิบายต่อได้ว่าอ๋อไอ้นี่มันคืออะไรอันนี้มันคืออะไร อย่างเช่นว่านะครับอย่างเช่นว่า ถ้าผม ถ้าคนเข้าใจแล้วก็จะตอบว่าก็จะสร้างประโยคขึ้นมาว่า he อะไรครับ เราจะทำอะไรฮะ He cook he call เขาโทร เห็นไหมครับ เขาโทร เขาเรียก he call mother เขาโทรหาแม่ ก็เป็นประโยค simple ธรรมดา เห็นไหมครับมันก็สามารถทำเลยแล้วถามว่าใครโทรทำไงฮะ ก็เป็น does he call เขาโทรหาแม่ใช่ไหม พอเป็นคำถามนะครับ ถ้าคู่สนทนาบอกว่าเฮ้ย เขาไม่ได้โทรหาแม่เขาก็จะตอบว่า he no no he does not to mother ไม่เขาไม่ได้โทรหาแม่ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือ พอเราได้โครงสร้างมันก็จะไปต่อของมันแต่อัตโนมัติได้เลยนะครับเราได้โครงสร้าง เห็นตัวนี้มาเราก็แต่งประโยคได้เลยแล้วการที่ พอคุณจับโครงสร้างได้จำโครงสร้างได้ พอคุณเห็น ประโยคแบบนี้คุณสามารถแต่งขึ้นมารอไอตอนแต่งรอนี่แหละครับคือสำคัญในการที่คุณจะจำศัพท์ได้ มันจะทำให้คุณจำศัพท์ได้นะครับคุณแต่งเล่นๆนั่งเล่นๆพูดเล่นๆเนี่ยแต่งเล่นมันจะทำให้คุณจำศัพท์ได้เพราะคุณพูดทั้งประโยคไงฮะ พูดทั้งประโยคเป็นเรื่องเป็นราวพอพูดทั้งประโยคเป็นเรื่องเป็นราวอ๋อ ถึงเวลาปั๊บอ๋อประโยคนี้มันก็จะออกมาแฟบโดยทันที เห็นไหมครับการของผมกับท่านอาจารย์สมคิดเนี่ยเห็นพ้องตรงกันว่า ต้องมีการฝึก ตัวเองก็คือฝึกแต่ง ฝึกพูด ฝึกฟังนะครับ ฝึกเขียน แต่งประโยคขึ้นมา แต่ไม่ใช่ท่องครับ ฝึก ทำซ้ำๆทำเดิมๆเอาประโยคพวกนี้มาฝึกเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เป็นการท่องแต่เป็นการทำซ้ำๆ พูดซ้ำๆประโยคนะครับพูดซ้ำเหมือนเดิม เจอเหตุการณ์นี้ก็นึกอ๋อ แม่ไปข้างนอกมาก็พูด ว่าอะไรอะไรเงี้ยเป็นการนึกหาประโยคพูดไปมันจะเจอเหตุการณ์กลับมาพอมาเจอเหตุการณ์เดิมจะนึกออกครับอันนี้คือเทคนิคของท่านอาจารย์สมคิดครับครับขอบคุณครับ